นี่ครับยาง มาแล้ว สี่เส้นมานั้นลองดูปีมันดู เขาแลบมาอยู่หรอก อ่ะดึงค่อยๆนี่ นี่แหละลองดูดีดูดิ
ปี22พี่
ปี22ใช่ไหม
ครับนี่
ไหนตรงไหนอยู่ตรงตัวไหนจะได้มองจำถูก โอ้ย
วันที่2
ไหน ไม่เห็น
2 เดือน
นี่
4 ปี22
2422อ่ะ ครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้ ผมซื้อยางมาแล้วสี่เส้นผมจะมาเปลี่ยนตัวเนี้ย นะครับ เปลี่ยนตัวเนี้ยเป็น 225/70 R15 นะครับอันนี้เป็นรถเล็กขาแรงครับเนี่ยผมใช้มา 3-4 ปีแล้ว ก็อยากจะเปลี่ยนแล้วครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม อันนี้ผมซื้อมา อย่ามาดูกันแต่ที่ผมซื้อมานี้เป็น ยาง 225/75 R15 ครับนะต่างกันตัวเลขนี้ต่างกันนะครับ225ก็จริงอยู่แต่ว่าเป็นทับ75นะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันต่างกันยังไง นี่ ครับมาดูว่าเขามีของแถมอะไรนะ ในราคานี้วันที่8เดือน8นะครับ ท่านผู้ชมมันจะมีของแถมให้เราด้วย เดี๋ยวผมจะพามาดู นี่ครับ นี่ครับอันนี้ของแถมนะ แถมครับอันนี้เดี๋ยวผมสลับนี่ก็จะได้เห็นนะความสวยงามของยางอันนี้ยางประเภทนี้เป็นยางรถบรรทุกนะครับ เดี๋ยวผมจะ เนี่ยดูลายมันนะครับดูลาย เดี๋ยวผมอันเนี้ยเขาจะมีแบบว่าเขียนมา mark มาหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูว่าความแตกต่างระหว่าง ไอ้เบอร์นั้น 225/70 กับ 225/75 เนี่ยว่าแตกต่างกันอย่างไรแต่ว่าตอนนี้เรามาดูกันที่ว่า ของแถมมาก่อนอ่ะ 10,390 นะครับ วันที่8เดือน8นี่เขาแถมจุก เขาบอกว่าเขาแถมจุกลมนะครับมันก็ต้องแถมอยู่แล้วถ้าซื้อยางไม่มีจุกลมก็จะได้ยังไงนี่ ว่าเป็นของญี่ปุ่นนะครับนี่แถม นะครับ นี่ครับ นี่ครับได้จุก4อันนะ แล้วก็ อีกอันหนึ่งนะ นี่ ครับ เนี่ย มันเป็น เกจวัดลมนะ เกจวัดลม ท่านผู้ชมโอ้โห มีดูผมแกะมานะมันมีอยู่ เดี๋ยว ผมจะลองไปเทสให้ดูเลยนะว่าไอ้ที่เขาให้มาเนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่านี่ครับนี่ ซองคิคุอาโนเนะเหลือเกิน ครับเดี๋ยวนี้ผมจะเก็บไว้ก่อนนะ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปลองเลยว่า มันใช้ได้จริงหรือเปล่า นี่ครับเป็นถ้าสีดำนี่เป็น PSI ถ้าสีเขียวนี่น่าจะเป็นกิโลกรัมนะครับ นี่ครับ สีเขียวเป็นกิโลกรัมแต่สีดำเป็น PSI เดี๋ยวผมจะลองไปเช็คให้ท่านผู้ชมดูเลยว่าไอ้ของแถมเนี่ย เราซื้อของมา10,000 กว่าบาทเนี่ยมันจะเป็นยังไงลองดูก่อน มา อ่ะตอนนี้มาลองเลย มาลองเลย ว่ามันได้จริงหรือไม่ มันได้จริงหรือเปล่า ครับอ่ะจะลองกันเลยนะลองกันให้เห็นเลยนะครับ กดนะ25 25ไหน เขียน25นะครับเนี่ย นี่ กดนี้ปุ๊บมันจะไปปุ๊บ มันวัด กดนี้อ๋อกดนี้25นะ ครับแล้วประมาณ25ก็โอเคนะครับ เพราะว่าผมว่าผมเติมประมาณ25 26มาครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ผมเติม มาก็ประมาณ ผมเติมมาประมาณ25หรือว่า26นี่แหละครับ มันก็ถือว่าโอเคนะ แหมไม่คิดว่ามันจะใช้ได้ผมนึกว่าจะเป็นของเล่นเด็กเล่นอีกสัก อ่ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวไปเปลี่ยนยางก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่า คุณภาพในการขี่นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวไปคำนวณให้ดูก่อนว่า เราจะคำนวณแบบไหน นี่ครับ นี่ครับ dunlop ครับ นะครับ เราก็ดูนี่ครับนี่ ครับเนี่ย สัปดาห์ที่28 4 4 20 สัปดาห์นะ5ดิต้องประมาณ5 เดือน เดือน5ประมาณนี้ครับ4 4 ต่อ 1เนาะ4 5 20 4 7 7เดือน7นะครับนี่ ประมาณกรกฎา นะครับ ปี22นะครับ ดูตรงนี้นะครับ นี่ยางใหม่ ครับแวนเทค V1 เป็น Dunlop นะครับ อันนี้ดู นี่ครับ นี่ครับ นี่เขาจะมี ป้ายมาให้ นี่ครับ นี่ครับ น้ำหนัก แรงกดนะครับ รับน้ำหนักได้1,060 กิโลกรัมครับได้ตันหนึ่งนะครับล้อหนึ่ง ได้ตันหนึ่ง บรรทุกสูงสุดได้4 ตันนะครับถ้าเกิดเป็นรถ4 ล้อก็จะกับได้4 ตันห้ามเกินนั้นรวมทั้งตัวรถนะครับ ท่านผู้ชม นี่เป็น225/75 R15 ครับขอบ15นั่นแหละพูดง่ายๆแต่ว่าที่ต่างกันกับอันเก่านะคือ อันเก่านี้225/70อันนี้มัน225/75เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ามันต่างกันแบบไหนเพราะอะไรถึงได้ต่างกันอย่างนี้ นะครับ ยาง225นะครับอันนี้เส้นใหม่ที่ผมซื้อมานะครับ225/70นะครับ ยาง225เท่ากับหน้ายางนะครับ225เท่ากับหน้ายางตัวนี้นะครับความกว้าง นี่ครับ จากนี้มาวัดมันเป็นมิลนะครับ225ทับ70ก็คือแก้มยางครับ 70% ของ225นี่ครับ 70% ความกว้างของหน้ายาง75นะอันนี้ 75% ก็ต้องเอาไปคูณ75นะครับ จะได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับอันนี้ 75% หาความกว้างของความสูงอะพูดง่ายความสูงของขอบยางอะ พูดผิดนะครับความสูงของขอบยาง ก็จะได้เท่ากับ 16,000 16,875นะครับ ตอนนี้ เรานำตัวนี้ครับนี่ครับ มาหารด้วย100นะมาหารด้วย100หารด้วย100นะครับ เราจะรู้ว่า ความสูงของแก้มยางเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 168นะครับ จะได้เท่ากับ 168.75 นะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นเซนติเมตรครับเอาเป็นเซนง่ายกว่าครับเนี่ยแล้วก็เราก็เอา10ไปหารนะครับ เนี่ยเอา10ไปหารปุ๊บจะได้16เท่ากับยางตัวเนี้ย เนี่ย75% ของหน้ายางได้กับ16.8 cm นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ได้กับ 16.8 cm นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม วัดเลยครับเนี่ย นี่ครับ ประมาณ 16.8 นะครับถึง 17 นะครับ นี่ ตอนนี้เรามาดู ยาง225/70นะครับที่ผมจะออก อันนี้เอามาเขียนตรงนี้ 225/70 ก็ 70% นะครับ 70% 70% ของ225นะครับ เท่ากับ 1,450 นะครับ ไม่ใช่ กับ 1,540 นะครับ แล้วนะครับ 1,540 เอามาหาร100หาร100นะ หาร100ก็จะได้เท่ากับ ถ้าคิดเป็นเซนติเมตรแล้วนะครับ จะได้เท่ากับ 15.4 15.4 cm นะครับ นี่ครับ ไอตัว225/70เนี่ย15เซนนะครับ ความสูงจากนี้มาเนี่ย15เซนแต่ ไอทับ75เนี่ย225/75เนี่ย ความสูง16นะครับ ต่างกันประมาณเกือบ2เซนนะเซนกว่าเกือบ2เซนเนี่ย เหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงไม่ใส่ยางที่แบบว่า235ที่ว่าใหญ่ๆอย่างที่ รถโฟวินเขาใส่กันครับ เหตุผลของผมก็คือ ผมต้องการการขับขี่ที่ ออกตัวเบาๆครับเพราะผมไม่ได้วิ่งทางไกลนะครับวิ่งทางใกล้ๆก็ ไม่ได้ขับเร็วอะไร70-80เนี่ยมันก็ ไม่ถือว่าเปลืองน้ำมันนะครับอะไรวิ่งระยะสั้นๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดผมจะต้อง จะต้องใส่ยางใหญ่กว่าเดิมเนี่ยมันก็จะต้องทำการ ยกหน้าครับกด torsion bar ลงนะครับ มันก็ต้องปรับองศาล้อใหม่อีกทำให้เสียเงินเสียทองอีกก็ เปลืองครับผมเห็นว่าเปลืองมันก็สวยดีแต่ว่ามันก็เปลือง นะครับสำหรับคนที่ชอบสวยก็ทำไปแต่สำหรับผมชอบประหยัด ชอบประหยัดมากกว่า ถ้าหน้ายางใหญ่ หน้ายางใหญ่มันก็จะยึดเกาะถนนดี แต่มันก็จะทำให้มีแรงเสียดทานนะครับมีแรงเสียดทานทำให้เปลืองสิ้นเปลืองพลังงานครับ แต่ถ้าเกิดหน้ายางเล็ก มันก็เกาะถนนไม่ดีนะครับแต่มันก็ประหยัดน้ำมันนะฮะประหยัดเชื้อเพลิงใน การขับเคลื่อนนะครับเพราะว่ามันไม่มีแรงเสียดทานเยอะ มันก็มีข้อดีข้อเสียเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนมาก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ครับท่านผู้ชม ให้ทำตามสูตรที่ผมเขียนไว้เลยก็ได้นะครับถ้าอยากรู้เป็นหน่วยของเซนติเมตรก็ให้เอา 1,000 หารนะครับ ถ้าอยากจะรู้เป็นหน่วยของมิลลิเมตรก็เอา100หารครับนี่ครับจะเห็นยางก็โอเคได้สูงรวมกันแล้วได้สูงกว่าเดิม1นิ้วนะครับหรือ 2.8 เซนติเมตร ก็ถือว่าวิ่งไวกว่าเดิมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขสวัสดีครับ